สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องพ่อเอกนะครับวันนี้นะครับกะสิมาทดสอบระบบเสียงนะครับ ในหอประชุมนะครับของทางบริษัทนะครับ วันนี้จะเป็นหอประชุมใหม่นะครับของตึก สิบห้า ปีนะครับของบริษัทนะครับเมื่อนี้ลำโพงที่เฮาเอามาทดสอบนะครับก็สิมีอยู่ สอง รุ่นนำกันนะครับกะสิเป็นลำโพงนะครับ เจ บี แอล นะครับเป็นลำโพงคอลัมน์นะครับเป็น เจ บี แอล นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับก็สิเป็นลำโพงเทอร์โบนะครับเป็นลำโพงเป็นลำโพง Active นะครับ สิบสอง นิ้วนะครับอันนี้เทอร์โบ สิบสอง นิ้วนะครับ ตัวนี้เทอร์โบ สิบสอง นิ้วนะครับ รุ่นนะครับที่ใช้นะครับก็จะเป็นรุ่น เนี่ยนะครับ อันนี้จะเป็นลำโพง สิบสอง นิ้วของยี่ห้อเทอร์โบนะครับ อันนี้เขาซื้อมาได้หลายปีนะครับ อันนี้ก็ซื้อมาอยู่ได้ ประมาณสี่ห้าปีละสามประมาณ สามสี่ ปีนะครับที่ที่ซื้อมาใส่นะครับ อันนี้สังเกตว่าปุ่ม volume ก็หายไปแล้วนะครับ อันนี้ก็เกิดจากการใช้งานนะครับ อันนี้เกิดจากการใช้งานนะครับ อันนี้ก็ กระใส่ดีอยู่ครับ แต่ว่าเสียงก็เริ่ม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 เพี้ยนนะครับ เริ่มไปแล้วนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่เพิ่งซื้อมาใหม่นะครับ ก็สิเป็นลำโพงคอลัมน์นะครับ เป็นของ เจ บี แอล นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นรุ่นนะครับ Pro วันนะครับ ก็น่าสิเป็นสเปคเกือบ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 สูงสุดแล้วนะครับ ของของลำโพงรุ่นนี้นะครับ ที่ซื้อมาใส่นะครับ นี่นะครับก็สิเป็นรุ่นนี้นะครับ เสียงนี้นะครับ ก็คือสมสมกับราคาอีหลีนะครับ เสียงนี้เสียงดีมากนะครับ อันนี้ก็สิเป็นห้องประชุมนะครับ อ่ามิกเซอร์ที่ใส่ในการทดลองตัวนี้นะครับก็สิเป็นนะครับอ่าของ Allen and Heath นะครับ คิว ยู ยี่สิบสี่ นะครับ ที่เขาใส่กันอยู่นะครับก็ที่มีที่มีใส่อยู่บริษัทนะครับ นี่นะครับ กาหมองนี้นะครับหอประชุมหมองนี้นะครับก็สีติดนะครับอ่าจะเป็นติดเป็นโปรอ่าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับเป็นโปรเจคเตอร์นะครับขนาดใหญ่นะครับในหอประชุมนะครับ แต่ว่าตอนนี้มีมีปัญหานะครับว่าอ่า พอเอาเครื่องอ่าเอาเครื่องเสียงมาลองแล้วนะครับ เสียงมันก้องนะครับ ตอนนี้ยังแก้บ่ได้นะครับ อาจจะต้องอ่าให้ผู้ที่เพิ่นชำนาญการกว่านี้นะครับ มามาเฮ็ดให้นะครับอาจหรือว่า อาจสิมาต้องมาตั้งค่าดึง delay อย่างต่างๆนะครับ อันนี้ก็สิเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่เฮาซื้อมานะครับ อันนี้ก็ซื้อมาก่อนนะครับ กับเสียงนี่ก็ใช้ได้เลยนะครับกับสเปคเดียวกันนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับอันนี้ก็คือก็สิเป็นนะครับลำโพงที่เฮาซื้อมานะครับ ยี่ห้อนะครับเทอร์โบนะครับ แล้วก็ของ เจ บี แอล นะครับ ตอนนี้นี่เสียงดีมากนะครับ บอกบอกเลยนะครับ แนะนำเลยนะครับ ว่าเสียงดีอีหลีนะครับ ของ เจ บี แอล รุ่นนี้นะครับ กาผู้ใดซื้อมาใส่นะครับ หรือว่าเปิดงานอีเวนต์นะครับ งาน ที่ผมเสียมาลองใส่นะครับกับคน คนที่สิเข้ามาในห้องประชุมนะครับ อยู่ประมาณพันพันห้าถึงพันหกร้อยคนนะครับก็สิสิใส่นะครับก็คิดว่าสิใส่เป็นตัวนี้ไปเลยนะครับ คิดว่าเอาอยู่นะครับ นี่นะครับ เป็นลำโพง เจ บี แอล นะครับ ข้างหลังอาจสิยังบ่เรียบร้อยปานใดนะครับ เพราะว่าเราเอามาทดทดลองเนาะ แต่ว่าก็สิมีปัญหาคือว่าอย่างที่บอกนะครับว่ามันเสียงมันก้องแรงนะครับ ในห้องประชุมนะครับก็อาจสิให้เพิ่นมาคนที่เพิ่นชำนาญการกว่านี้นะครับ อาจสิมาดึงพวกซุม delay หรือว่ามาจูนระบบใหม่นะครับ อันนี้เสียงอันนี้ก็สิเป็นเสียงแค่ว่ามาทดลองซื่อๆนะครับ แต่ว่าลำโพงอีหลีที่ว่า เฮาสิเอามาใช้ในห้องนี้นะครับก็อาจสิเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับ แต่ว่าตอนนี้กำลังสั่งซื้อไปอยู่นะครับ ยังยังบ่ทันมานะครับก็อาจสิ อ่าก็อาจสิเป็น เป็นลำโพงแขวนนะครับ อาจสิแขแขวนบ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 นหลังคาไปเลยนะครับ แต่ว่าคิดว่าน่าสิมีปัญหาเรื่องเสียงก้องแน่นอนนะครับ ขนาดเอามาลองเอามาลองแค่นี้ก็ ค่อนข้างก้องค่อนข้างค่อนข้างก้องแรงนะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง mix นะครับ mix ที่เราใช้นะครับสำหรับอ่าไมค์ลอยนะครับที่ใช้อยู่นะครับก็สิเป็นของยี่ห้อ Shure นะครับอันนี้ก็สิเป็นของแท้นะครับ เป็น Shure ของแท้เลยนะครับ สั่งซื้อมานะครับก็ อ่าอีหลีแล้วนะครับ คนคนคนควบคุมนะครับก็อยากใช้เป็นของพวกซุมอ่า อีกรุ่นหนึ่งนะครับ แต่ว่ามันอาจสิราคาแพงเกินไปนะครับอาจสิบ่ได้ซื้อ นี่นะครับ เป็น Shure รุ่นนี้นะครับ ที่ใช้อยู่นะครับ อันนี้ก็สิเป็น mix นะครับมิกเซอร์นะครับ นี่นะครับ เป็น คิว ยู ยี่สิบสี่ นะครับ ที่เราใช้อยู่นะครับ อันนี้ก็สิเป็นไมค์นะครับ เอส เอ็ม นะครับ หัวนะครับ เอส เอ็ม ห้าแปด นะครับ เสียงดีนะครับ เสียงดีนะครับ แต่ว่ายังบ่ทันได้ลองแบบสัญญาณใกล้ๆนะครับ ว่าสัญญาณสิหลุดบ่นะครับ นี่นะครับก็สิเป็นที่เรามาทดลองนะครับ นี่นะครับก็สิเป็นหอประชุมใหญ่นะครับ ของทางบริษัทนะครับ ที่ที่ที่เฮ็ดใหม่นะครับ นี่ก็สิเป็นมิกเซอร์นะครับ ผู้ใดมีวิธีนะครับ แก้ไขให้เสียงมันบ่ก้องได้นะครับ หรือว่าผู้ใดที่จูนระบบได้นะครับก็ ทักเข้ามาแหน่นะครับ หรือว่าเสนอแนะเข้ามาให้ผมแหน่นะครับสิได้แก้ไขนะครับ